พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน เนื่องในสุภวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566 ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยทุกคน และขอเชิญชวนปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสำฤทธิ์ ดังพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่เราประสบนิกรชาวไทยตราบนิจนิรันดร์ พี่น้องประชาชนที่รักครับ ปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ผมถือว่าเป็นปีแห่งชัยชนะของประเทศไทยของเรา ที่สามารถก้าวผ่าน วิกฤตซ้อนวิกฤตที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั้งโลก ชัยชนะแรกคือ ชัยชนะเหนือสงครามโควิดด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนทั้งชาติ เอาชนะอุปสรรคนานับประการ เสียสละ อดทน และร่วมมือกันทำตามคำแนะนำ และมาตรการด้านสาธารณสุข จนสามารถกลับมาประกอบอาชีพ ใช้ชีวิตและไปมาหาสู่กันได้แบบ New Normal ซึ่งทั่วโลกให้การยอมรับและถือเป็นโมเดลแห่งความสำเร็จหนึ่งของโลก รวมทั้งสามารถเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าเป้าหมาย 10 ล้านคน ยิ่งกว่านั้น เรายังสามารถสร้างความเชื่อมั่น และประสบความสำเร็จอย่างสูง ในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอด ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 ตลอดจนการประชุมที่เกี่ยวเนื่องอีกนับร้อยเวทีการประชุม และการเป็นเจ้าบ้านที่ดีของชาวไทยทั้งประเทศ ที่ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีต่อการแสวงหาความร่วมมือระหว่างกันในทุกมิติ อีกทั้งยกระดับบทบาทของไทยในเวทีโลกให้โดดเด่นขึ้น ชัยชนะต่อมาคือไม่เพียงประเทศไทย จะสามารถรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และลดผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม ต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในภาพรวม จากความขัดแย้งทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศในช่วงปีที่ผ่านมาแล้ว โดยเรากลับสามารถพลิกสถานการณ์ภาคเศรษฐกิจที่ทั่วโลกกำลังซบเซาแต่การส่งออกของเรายังเข้มแข็งต่อเนื่อง การค้าขายก็เริ่มมีสัญญาณที่ดี การลงทุนยิ่งกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง และการท่องเที่ยว ก็กำลังฟื้นตัวแรง ซึ่งผมเชื่อมั่นว่ากิจกรรมเหล่านี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเราต่อไปในปีหน้าและปีถัดๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพลิกบทบาทของประเทศไปสู่ฐานการผลิตและส่งออกยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV รวมทั้งชิ้นส่วนอะไหล่ ที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นผลมาจากความชัดเจนในระดับนโยบาย การมียุทธศาสตร์ระยะยาว และการเร่งรัดลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งสะท้อนความจริงใจของรัฐบาล และสร้างความเชื่อมั่นประเทศไทยในสายตาของชาวโลก สำหรับในปีหน้าและต่อจากนี้ไปเรายังมีความท้าทายด้านเศรษฐกิจและสังคมที่ต้องเผชิญอีกหลายประการ วิกฤตซ้อนวิกฤตข้างต้น ก็ยังไม่รู้ว่าจะยุติลงเมื่อใด แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าพลังแห่งความรักความสามัคคีของเราทุกคนจะหนุนนำให้ชาติบ้านเมืองผ่านพ้นอุปสรรคและความท้าทายเหล่านั้นไปได้ด้วยดี มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน บรรลุตามเป้าหมายร่วมกันที่ได้กำหนดไว้ โดยผมขอเชิญชวนให้ร่วมกันปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติอีกครั้ง คือประการแรกยังคงไม่ประมาทกาดไม่ตก เพื่อลดความเสี่ยงและเน้นการป้องกัน ไม่ให้โควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดใหญ่ซ้ำอีก ประการที่ 2 การเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับกันมาเยือนของนักท่องเที่ยว นักธุรกิจ นักลงทุนจากทั่วโลก เพื่อให้ชาวต่างชาติรู้สึกประทับใจ อบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่เมืองไทย เหมือนอยู่บ้านของตนเอง ประการที่ 3 เป็นพลเมืองที่ดี โดยทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกันเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศและสังคม ให้เจริญก้าวหน้าอย่างแข็งแกร่งต่อไป พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ช่วงบรรยากาศแห่งความสุขในการต้อนรับปีใหม่นี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราทุกคนจะได้ใช้เวลาอันมีค่าร่วมกับครอบครัว พี่น้องและญาติมิตรอย่างมีความสุข มอบความรักและความปรารถนาดีให้เป็นของขวัญอันประเสริฐแก่กันและกัน เฉลิมฉลองอย่างมีสติและไม่ประมาท มีน้ำใจและเอื้ออาทรต่อผู้ร่วมทาง ในการเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ เพื่อให้เทศกาลแห่งความอบอุ่นนี้ มีแต่ความทรงจำที่ดี ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ด้วยความสดชื่นแจ่มใส เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่พลเรือน ตำรวจ ทหาร และอาสาสมัครทุกท่าน ที่ปฏิบัติงานอยู่ตามแนวชายแดน หรือพื้นที่ธุรกันดารห่างไกล และพื้นที่ประสบภัยต่างๆ ทั่วประเทศ ในการช่วยเหลือดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ให้อยู่ในความปลอดภัยเป็นอย่างดีตลอดทั้งปีที่ผ่านมา และขอเป็นกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองที่คอยอำนวยความสะดวกและดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความราบรื่น เพื่อร่วมกันเติมความสุขให้คนไทยจากใจจริง เนื่องในวาระอันเป็นสุภมิ่งมงคลขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566 ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถืออีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลมีความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากภยันอันตรายทั้งปวง มีกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง และขอจงสำเร็จผลดังใจในสิ่งพึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกันสวัสดีปีใหม่ 2566 ครับ